สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงความรัก 12 ราศี ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน คนโสด ชาวราศีพฤษภ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้น 4 ถ้วย ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิด อะไรก็ไม่ค่อยได้ดังใจนะคะ ในอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีพฤษภ เอาจริงๆนะตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรอก เพราะมันยังรู้สึกว่าใครๆที่ผ่านเข้ามามันยังไม่โดนใจมันไม่คลิก แล้วที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับความรักมาเยอะ ตอนนี้มีเรื่องเข้ามากระทบใจคุณหลายเรื่อง งานก็ยุ่งวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอาชีพ และเรื่องความรักในอดีต ที่คุณยังลืมไม่ได้ บางคนอาจจะเคลียร์ปัญหายังไม่เด็ดขาดด้วยซ้ำ เพราะถ้าเมื่อไพ่ตัวตนเนี่ยขึ้นสีถ้วย นั่นแสดงว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามารบกวนจิตใจอยู่ ยังไม่สงบนิ่งมากพอ อารมณ์ไม่ได้อยากเริ่มต้นมีความรักใหม่อะไรหรอก อยากเคลียร์ของเก่าให้จบก่อน บางท่านนะคะ ในตำแหน่งความรักใหม่เป็น6ถ้วย ไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ความรักหวนคืน หรืออาจจะเป็นความรักที่เกิดจากคนที่ต่างวัยก็ได้ เอามาดูความรักหวนคืนก่อน ตำแหน่งความรักใหม่ที่มาสถิตในรอบนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณอาจจะได้เจอกับคนรักเก่าที่ตามมาง้อขอคืนดี เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นจากเดิมเยอะเลย แต่ค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ สายสัมพันธ์จะพัฒนาดีขึ้นจากเดิม แต่ที่สุดต้องมาหยุดเพราะเดี๋ยวคุณจะจับว่าเขามีเรื่องบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ ในภายหลัง ไม่ใช่ว่าตอนมาแรกๆไม่สะอาดนะ แรกๆมาก็หมดจดดีละในกรณีความรักเก่านะ เคลียร์ปัญหาแล้วจริงๆ จบแล้วจริงๆ แต่พอให้โอกาส หันกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง กลับไปทำแบบเดิมอีก จะมีเรื่องรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามา แล้วในที่สุดก็จะห่างหายกันไปอีกรอบหนึ่ง ในกรณีรักเก่านะคะ มาดูความรักใหม่บ้าง ก็จบคล้ายๆกัน ความรักใหม่เนี่ย ถ้าหากเป็นความรักต่างวัยที่เข้ามา คนคนนี้ด้วยลักษณะนิสัยใจคอถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้นะ ในด้านความรักสำหรับความรักใหม่ที่มาสถิตเนี่ย ถ้าเป็นคนต่างวัย อาจจะอายุมากกว่าเรา แต่หน้าอ่อน หรือเด็กกว่าเราไปเลยก็ได้นะคะ การแสดงออกอาจจะเชื่องเชื่องช้าๆ ไม่ได้ทันเกมอะไรมากมายนัก เป็นคนที่ไม่ทันยุคทันสมัยค่ะ เพราะว่าถ้าหกดาบมาเนี่ย เป็นอะไรที่เนื่อยๆเฉยๆ การแสดงออกอาจจะไม่ ปูดปาดอะไรมาก บางที อาจจะไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ได้ อาจจะมีใครสักคนที่ต้องรับผิดชอบอยู่ข้างหลัง อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่มาเนี่ยมาด้วยความจริงใจ สายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะคะ สดชื่นกระปี้กระเป๋ามีชีวิตชีวาเห็นไหมคะ เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาซ้ำ2ใบ แต่กลับมี The Devil มาแทรกไม่ทราบว่าฝั่งไหนพาความรักที่ทับซ้อนเข้ามา อาจจะเป็นไปได้ทั้งฝั่งชาวราศีพฤษภ ความรักเก่าที่ยังไม่ เคลียร์ไม่จบ แล้วดันมาโผล่ตอนที่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นภาระรับผิดชอบบางอย่างของคนคนนี้ที่เคยมีมาในอดีต อาจจะย้อนกลับมา มาเป็นอุปสรรคขัดขวางความรัก ทำให้สายสัมพันธ์ชะงักงัน เต็มไปด้วยความไม่สบายใจ และบางทีอาจจะถอยความสัมพันธ์กันไปดื้อๆก็ได้ ด้วยเหตุแบบนี้ เพราะชาวราศีพฤษภเจออะไรแบบนี้มาเยอะแล้วไงคะ ยังจำแน่นฝังใจอยู่เลย ถ้าจะมาเจอซ้ำเป็นคำรบที่สอง ก็คงยากที่จะรับมือได้ไหว ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะคะว่าคุณจะจัดการ manage อย่างไร เพราะว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้าง short term มากๆเลย มันจะเหมือนวน loop ไปเจออะไรแบบเดิมแบบเก่า ไม่ทราบว่าฝั่งไหนพามานะไอ้กรณีมือที่3เนี่ย ทั้ง3ถ้วยทั้ง Devil เนี่ยเข้ามาในสายสัมพันธ์ในที่สุดจบกันที่สี่ดาบก็คือนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ห่างหายกันไป ถ้าจะคบเป็นเพื่อนก็ถือว่าใช้ได้ถ้าในกรณีรักใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนลักษณะนิสัยใช้ได้ แต่ถ้าหากจะเอามาเป็นคู่รักเป็นแฟน ช่วงเวลานี้มันคงยังไม่เหมาะ และอีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะยังไม่คลิกเขาก็ได้ ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆดู ทีละ step by step อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ เพราะเมื่อมี The Devil อารมณ์มันจะมาเต็ม ขอให้ใจเย็นๆ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วรบกวนกรุณาจองคิวไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าทุกกระบวนการหมอทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย ฝาก FC ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้ด้วย และถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์ จะทำให้ใครบางคนที่กำลังควานหาคำตอบเฉกเช่นเดียวกับคุณเขาได้คำตอบนั้น ช่วยกดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ